บริเวณด้านหน้าเรือนจำจังหวัดเลย ได้เปิดให้บริการล้างอัดฉีดรถยนต์และรถจักรยานยนต์ในราคาย่อมเยา ภายใต้ชื่อ ราชสีห์คาร์แคร์ เพื่อเป็นการฝึกวิชาชีพให้ผู้ต้องขังได้นำความรู้ไปประกอบอาชีพภายหลังพ้นโทษ และเป็นการคืนคนดีสู่สังคม เพื่อป้องกันการกระทำผิดซ้ำตามนโยบายกรมราชทัณฑ์ นายสิทธิวิทย์ รัตนาชัยสิริ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดเลย
ไป นะครับ ในส่วนผมเองเนี่ยในฐานะผู้บัญชาการสังคมเนี่ย
ได้เผยว่า หากย้อนกลับไปเมื่อ 10 กว่าปีที่ผ่านมา
พยายามที่จะสื่อสารให้
จะเห็นว่ากระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์
ผู้ต้องขังเองนะครับ ประชาชนทั่วไปเองเนี่ยได้เห็นคุณค่าของเลข 13หลัก
พยายามที่จะปรับเปลี่ยนแนวนโยบายในการควบคุมผู้ต้องขัง
นะครับว่า ผู้ต้องขังเองเนี่ย
บุคคลทั่วไปก็จะมองเรือนจำเป็นสถานที่ที่ไม่น่าอภิรมย์
เลข13 หลักของเขาเนี่ย มีศักดิ์ มีสิทธิ์เท่าเทียมกับประชา
เป็นสิ่งน่ากลัวสำหรับบุคคลทั่วไป ตนเองในฐานะผู้บัญชาการเรือนจำ พยายามที่จะสื่อสารให้ผู้ต้องขัง และประชาชนทั่วไปได้เห็นคุณค่าเลข 13 หลัก ว่าผู้ต้องขังเลข 13 หลักของเขา มีศักดิ์และมีสิทธิ์เท่าเทียมกับประชาชนคนไทยทั่วไป การอบรมผู้ต้องขังเป็นหนึ่งในโปรแกรมที่เราจะแก้ไขให้ผู้ต้องขังได้รับทราบว่าศักดิ์และสิทธิ์เลข 13 หลักของเขามีคุณค่า ซึ่งในช่วงที่ต้องโทษก็จะมีการฝึกอบรมอาชีพให้กับผู้ต้องขัง รายได้ก็เป็นส่วนหนึ่งในขณะที่เขาต้องโทษ 70% ของรายได้ที่ได้จากการล้างรถ ทางเรือนจำจะแบ่งให้กับผู้ต้องขัง ดังนั้นเมื่อตนมารับตำแหน่งผู้บัญชาการเรือนจำแห่งนี้ เห็นว่าสถานที่เหมาะสมเป็นหนึ่งในการแก้ไขผู้ต้องขัง เลยริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมา โดยผู้ว่าราชการจังหวัดและรองผู้ว่าเห็นพ้องต้องกันว่า ผู้ต้องขังกลุ่มนี้สามารถแก้ไขได้ ให้มีรายได้ระหว่างต้องโทษ และสามารถดูแลความเป็นอยู่ของพวกเขาให้ดีขึ้นได้ นอกจากนี้หลังจากพ้นโทษไป สามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพเพื่อเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ซึ่งเรือนจำแห่งนี้ไม่ได้มีการฝึกอบรมคาแคร์อย่างเดียว แต่มีการฝึกอบรมอาชีพอีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสอนทำเบเกอรี่ ตัดผม ทำอาหาร และจำหน่ายให้กับผู้ต้องขังทั่วไป เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพ หลังพ้นโทษให้กับผู้ต้องขัง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย